เกษตรดีมีสาระพี่น้อง
สาระอันใดคะเล่าให้พี่น้องเราฟังแหน่
อ่ามื้อนี้ก็เตรียมแบบวงโบกโบกแปดสิบเนาะครับ เพื่อจะลงครับ
วง วงโบกแปดสิบลงพ่อแม่พันธุ์ปลาไหล
ครับ แมนครับ
ค่ะ อันอันอันแบ่งเป็นฝั่งดินหลายกอแม่นบ่ค่ะ
แมนครับ เข้าใส่ดินหลายขึ้นก็มันก็สามารถลงแม่พันธุ์ได้หลายขึ้นครับ
อ๋อ แล้ววงแปดสิบนี่เราลงจักตัวอ้าย
ผมจะลงหกตัวนะครับ
หกตัว
ในสไตล์ของไอ้เงาะนี่จะลงหกตัวนะครับ
ค่ะ
จะใส่โพรงเทียมสามอันนะครับ หนึ่งสองสามอ่า
บัดนี้วิธี อั่น เตรียมวิธีกั้นบ่ให้ดินทรุดเฮ็ดจั่งใดคะเนี่ย
นี่คือเอาไม้ไม้กันนะครับ ไม้กันหรือว่าเป็นอิฐก็ได้นะครับ
เอ้า อ๋อ กำลังสิถาม
ครับ
เอาอิฐก็ได้เนาะค่ะ
บัดนี้ก็เอาไม้ค้ำไว้ อ่าบ่ให้บ่ให้ดินเพิ่นย่วยนะครับ
ค่ะ
เวลาป่าเพิ่นว่างไข่นะครับ เพิ่นจะซิกดินดินลงข้างล่างเนาะ
และ ก็จะมีคนถามอีกเด้ว่าตรงไม้เจาะรูบ่ เตชินฟาร์มบ่เคยเจาะรูเด้อค่ะ ปลาไหลเตชินฟาร์มขึ้นข้างบนอย่างเดียว <laughs>
ก็เจาะเนี่ยก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้ใดอยากเจาะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกเนาะ
อ่า อ่าแม่นครับ
บางคนเขาก็เจาะก้อนอิฐก็ได้เนาะค่ะ
แต่ที่สำคัญต้องเอาไม้ค้ำดันไว้ด้วยครับ
แม่นบ่
อ่า เนี่ย
ค่ะ
ไม้ดันไว้
กันดินย้วยดินทรุดเนาะ
แม่นครับ เดี๋ยวมือลงแม่พันธุ์จะมาลงให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับ อ่า ฝากติดตามด้วยครับ พี่น้อง